สวัสดีครับ ตลาดซื้อขายนักเตะเปิดแล้วนะฮะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อย ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลยุคใหม่ของอาร์เนอ สล็อตเนี่ยเขากำลังจะทำอะไรกันบ้าง หลังจากเพิ่งได้แชมป์ลีกสมัยที่ 20 มาหมาดๆเลย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ต้องบอกว่าน่าติดตามมากนะคะ ยุคใหม่เนี่ย
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจาก Liverpool Echo นะครับ เขาให้รายละเอียดเลยว่า ทีมงานของสล็อตกับริชาร์ด ฮิวจ์ผอกีฬาคนใหม่เนี่ยเขาวางแผนกันยังไง มาดูกันเลยว่าใครจะเข้าใครจะออก ภาพรวมทีมฤดูกาลใหม่จะเป็นแบบไหน
เริ่มที่ข่าวใหญ่สุดก่อนเลยไหมคะ
เอาเลยครับ ตัวเป้งสุดตอนนี้ฟลอเรียน เวิร์ตจากเลเวอร์คูเซนเหมือนจะใกล้มากๆแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ กองกลางตัวรุกคนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากจริง ๆ ได้ยินว่าค่าตัวนี่มหาศาลเลย
โอ้โห ใช่ครับ100 ล้านปอนด์ยังมีบวก add-on อีก 16 ล้านปอนด์นะ
อือหือ
เหลือแค่รอตรวจร่างกายหลังกลับจากพักร้อนแค่นั้นเอง
ตัวกับพรีเมียร์ลีกได้เร็วแค่ไหน
นั่นสิครับ ลีกอังกฤษนี่มันไม่เหมือนที่อื่นจริง ๆ ความเร็ว ความปะทะ
ใช่ค่ะ แต่ก็เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ที่น่าสนใจนะ แสดงว่าเขาเชื่อมั่นในตัวนักเตะจริง
นอกจากเวิร์สแล้วมีใครอีกบ้างครับที่ confirm แล้วว่าจะเข้ามา
ๆ ก็มีเยเรมี ฟริมปอง แบ็คขวาจากเลเวอร์คูเซนเหมือนกัน อันนี้จ่ายค่าฉีกสัญญาไป 29 ล้านปอนด์
อ๋อ ฟริมปงนี่ก็เร็วปรีดเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผู้รักษาประตูเข้ามา 2 คนอาเรมิน เปซี่ ดาวรุ่งฮังการีจากพุสคัสอะคาเดเมีย อันนี้ประมาณ 1.5 ล้าน
อายุ 20 เองนะคนนี้
ค่ะ แล้วก็อีกคนจอร์จี้มามาดาชูลี่ ผู้รักษาประตูจอร์เจีย อันนี้คือเซ็นมาจากวาเลนเซียตั้งแต่ปีที่แล้ว 30 ล้าน
อ๋อ คนนี้เซ็นล่วงหน้าไว้แล้ว ก็จะมา pre-season นี้เลย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดก็จะมาร่วมทีม pre-season กัน
ทีนี้เป้าหมายต่อไปที่ยังคุยกันอยู่ ก็มีมิโลส เคอร์เคเซส แบ็กซ้ายบอร์นมัธทีมชาติฮังการีเหมือนเพเชลเล
อ๋อค่ะ แบ็กซ้ายนี่เอง
ใช่ครับ แต่เหมือนบอร์นมัธเขาจะอยากได้เยอะหน่อยประมาณ 45 ล้านปอนด์
โห 45 ล้านเลยเหรอ
แต่ริชาร์ดฮิวก็คงพยายามต่อรองดูแหละครับ เพราะฮิวส์
เพราะฮิวจ์เคยอยู่บอนมัธมาก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้น่าสนใจว่า connection เก่าจะช่วยได้ไหม
ก็น่าจะมีส่วนนะคะ แล้วการเสริมแบ็กซ้ายนี่ก็สำคัญนะ เพราะเริ่มมีข่าวว่าแบ็กซ้ายตัวหลักคนเดิมอาจจะไป
พูดถึงขาออกพอดีเลย ที่ยืนยันแล้วก็มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
อือหืออันนี้ช็อกวงการเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ไปเรอัลมาดริดค่าตัวเหมือนจะแค่ 10 ล้านปอนด์เอง เพราะเหลือสัญญาไม่เยอะ
ค่ะ แล้วก็มีคีวินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตู
อ่าใช่ เคเลเฮอร์ไปเบรนท์ฟอร์ด อันนี้ 18 ล้านปอนด์
ก็ถือว่าได้ราคาดีอยู่นะคะสำหรับผู้รักษาประตูมือสอง
ครับผม ทีนี้มาดูคนที่อาจจะย้ายออกกันบ้าง อันนี้ข่าวเยอะเลย
ค่ะ เริ่มจากแนวรับก่อนเลยไหมคะ
ครับ ก็มีแอนดี้โรเบร์ตสันที่แอตเลสมาดริดสนใจ คอสตาซิมิกาสนี่ก็มีหลายทีมสนเหมือนกัน
โรเบอร์สันนี่ถ้าไปจริงก็เรื่องใหญ่นะคะ
ใช่ครับ ส่วนอิบราฮิมา โคนาเต้เหลือสัญญาปีสุดท้าย มีข่าวกับทั้ง PSG ทั้งมาดริด แต่ลิเวอร์พูลก็พยายามคุยสัญญาใหม่อยู่
อ๋อ ยังพยายามรั้งอยู่ ส่วนจาเรลควอนซ่าล่ะคะ ดาวรุ่งที่ฟอร์มดี
ควอนซ่านี่เลเวอร์คูเซ่นสนใจ แต่ลิเวอร์พูลอยากเก็บไว้ใช้งานต่อนะครับ ไม่อยากปล่อย
อืม ก็สมควรเก็บไว้นะคะ เล่นดีเลย
แดนกลางบ้าง ฮาวิเอเลียตหลังเวิร์ตส์มานี่ อนาคตจะเป็นไงต้องรอดู
ค่ะ อาจจะต้องคิดหนักหน่อย แล้วไทเลอร์มอร์ตันล่ะคะ ที่ปล่อยยืมไป
หมอตันนี่ก็น่าจะย้ายแหละครับ ถ้ามีทีมแชมเปี้ยนชิพยื่นข้อเสนอดีๆเข้ามา
ก็คงอยากลงเล่นสม่ำเสมอ
มาถึงแนวรุก อันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหมือนกัน เฟเดริโก เคซ่า
เคียซ่า มีข่าวจะกลับอิตาลีเหรอคะ
ใช่ครับ นาโปลีสนใจ แล้วก็ดาร์วิน นูนเยส คนนี้ข่าวเยอะมาก ทั้งนาโปลี มิลาน แอตลาสมาดริด ลีกซาอุ
โห นูนเยสนี่ก็หลายทีมเลยนะ
ดูทรงแล้วทั้งเคียซ่า ทั้งนูนเยส มีโอกาสย้ายออกสูงเหมือนกัน
ถ้าสองคนนี้ไปพร้อมกันนี่ โอ้โห แนวรุกยวบเลยนะ
ใช่ครับ ต้องหาตัวแทนเลย ส่วนลุยส์ ดิอาซนี่ก็มีข่าวกับซาอุบาซ่า แต่เหมือนเจ้าตัวยังอยากอยู่ต่อนะ
อ๋อ ดีอาร์สยังอยากสู้อยู่
ครับ แล้วก็มีแนทฟิลิปส์ อันนี้น่าจะย้ายถาวรแน่ ๆ กับพวกดาวรุ่ง เบนโดก ลูคัส สตีเฟนสัน เจเดนดานส์ อาจจะยืมตัวหรือขายขาดไปเลย
การเปลี่ยนแปลงแนวรุกนี่แหละค่ะประเด็นใหญ่เลย ถ้าเคียซ่ากับนูนเยสไปจริงเนี่ยลิเวอร์พูลต้องหาตัวแทนแน่นอน ซึ่งก็มีชื่อโผล่มาบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีอเล็กซานเดอร์ อิซักของนิวคาสเซิลกับอูโก เอกิติเก้ของแฟรงก์เฟิร์ต
แต่สองคนนี้ค่าตัวแพงมากนะ ระดับ 85 ล้านปอนด์ขึ้นไปทั้งคู่เลย
ใช่ครับ แพงลิบเลย นี่คือความท้าทายของทีมซื้อขายเลยนะ ถ้าต้องหาตัวแทนระดับนี้จริง
แล้วในแนวรับล่ะคะ นอกเหนือจากข่าวโรเบิร์ตสันโคนาเต้
ๆ แนวรับนี่มีรายงานยืนยันจากสโมสรเลยนะ ว่าจะไม่ปล่อยใครออกถ้ายังไม่ได้ตัวใหม่เข้ามาแทน
ก็แสดงว่ายังไงก็ต้องหาเซนเตอร์แบ็กใหม่
ใช่ครับ เหมือนยังมองหาเซนเตอร์ดาวรุ่งอยู่ หลังจากพลาดเป้าหมายคนก่อนไป
ค่ะ ก็ต้องเสริมแหละ แนวรับก็สำคัญ
สรุปภาพรวมแล้วตลาดรอบนี้ลิเวอร์พูลนี่คึกคักมากจริง ๆ นะครับ มีการลงทุนใหญ่เพื่อสร้างทีมยุคใหม่ของสล็อตเลย โดยเฉพาะดีลเวิร์ตซ์นี่คือแบบทุ่มสุดตัว แล้วก็ต้องจับตาดูดีลอื่น ๆ ทั้งขาเข้าอย่างแบ็กซ้ายและขาออก โดยเฉพาะแนวรุก
ใช่ค่ะ ประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ การปรับทัพครั้งใหญ่นี้ มันจะเป็นการวางรากฐานสู่ความสำเร็จยุคใหม่ได้จริงไหม แล้วแรงกดดันมหาศาล โดยเฉพาะจากค่าตัวเวิร์ตซ์เนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับทีม กับฟอร์มการเล่นฤดูกาลหน้า
นั่นสิครับ เป็นคำถามสำคัญที่แฟนบอลคงต้องตามดูกันยาวๆเลยครับฤดูกาลนี้